สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำโครงการวัดสีเขียว
วัดสีเขียว
วันนี้เรามาอยู่ที่วัดอะไรกันคะ
วัดสว่างวารีค่ะ เป็นวัดอ่าประจำมหาสารคามทางท่าขอนยางค่ะ
ใช่วันนี้เราจะมาอะไรนะ กวาดลานวัด แล้วก็
ปลูกต้นไม้
ต้นไม้
ก็เก็บขยะค่ะ
ล้าง ใช่ เราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าเราจะทำให้วัดสะอาดขึ้นมากแค่ไหน ก็ไปดูกันเลย
วัดสว่างวารี ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าขอนยาง สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า และนี่ก็คือวัดที่เราจะมาทำโครงการวัดสีเขียวในวันนี้
และตอนนี้นะคะ เพื่อนก็กำลังกวาด แล้วก็เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ เรามานะคะกับความชุ่มฉ่ำฝนก็เลยจะตก
ก็ส่วนหนึ่งรู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความส่วนร่วม มีความร่วมมือ
อ่า
และมีจิตอาสาค่ะในการมาทำความสะอาดวัดค่ะ
รู้สึกดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของคนที่ได้มาทำความสะอาดวัด ให้วัดสะอาดไปด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาปลูกต้นกะเพรา
รู้หรือไม่ การปลูกต้นไม้เพียงหนึ่งต้น นอกจากจะช่วยผลิตอากาศบริสุทธิ์ให้เราหายใจแล้ว ยังช่วยดูดซับมลพิษ เพิ่มความร่มเย็น สร้างที่อยู่อาศัยให้สัตว์เล็กๆ และยังทำให้โลกของเราใจของเราสงบขึ้นอีกด้วย
อันนี้หลวงพ่อคนมาเก็บกินไกลๆกันขั้นตอนแรกนะคะ เราจะพรวนดินก่อน ได้ทำบุญหลายวันเนาะ
เออยังว่าคนมีบุญเนาะ เข้าวัดฝนตกเนาะ
เออ อย่างนี้ได้ไหมเออ เออแล้วแต่
ทำยังไงก็ได้ให้มันหลุด
นี่นะคะ พอเราเอาออกจากถุงเราก็จะมาวางไว้อย่างนี้ แล้วก็ถมนะคะ นี่แค่นี้ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็พรวนๆสับๆรอบ
โอ้ย
ๆนี่เสร็จแล้วคุณปลูกต้นอะไรคะ
อ่าเขาเรียกว่าต้นอะไร
พอขุดไปขุดมาดินเป็นสีดำเลยนะคะทุกคน
ว้าว Amazing
อื ม
Amazing Natural ตาหนูปลูกไว้แล้วอีกสักเดือนหนึ่งหนูมาเก็บกินได้ไหมคะ
ตาไม่ได้ยิน ตาตาไม่ได้ยิน นี่นะคะทำบุญบุญหวังผลตอบ
หนูปลูกไว้เดือนหนึ่งแล้วหนูกลับมาเอาไป
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาทำ
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ ได้ทำอะไรที่แบบไม่เคยทำอะไรใหม่ ๆ มากเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
นะคะรู้สึกยังไง
ขอไม่เอาความคิดเห็น รู้สึกดีมากเข้าวันเข้าวันแล้วฝนตก
ต้องออกความคิด อีกหนึ่งเดือนเจอกันนะคะ
เราจะมาเก็บไปผัดกะเพรา
เราจะมาดูว่ามันโตแค่ไหน
สรุปตายหมด คนที่เราก็
ใช่ค่ะ
พี่ขา แม่ขาอยากกลับกรุงเทพพอดีแบบว่าไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบบ้างเลี้ยงมาแบบเป็น เพิ่งบินกลับมาจากอเมริกาค่ะแล้วก็มาทำอย่างนี้เลยคัดข่าวใหม่หนึ่งสองสามค่ะวันนี้นะคะเรามาปลูกต้นไม้นะคะอาจารย์ต้นไม้ที่เราเอามาปลูกก็มีกะเพราแล้วก็ผักอีตุผักอีตุภาษากลางคือใบแมงลักนะคะ
ใบแมงลัก yes
นี่นะคะเราจะปลูกแบบว่า
ถามว่ารู้สึกยังไง
เอารู้สึกไง